ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี Rich Boy หากหัวร้อนก็ทักมา โดยที่หากว่าตอนนี้เนี่ยทักไปนะครับ แจ้งว่ามาจากเพจเราเนี่ยลด สิบเปอร์เซ็นต์ทันทีนะ
สวัสดีเพื่อนๆจาก YouTube ด้วยครับ ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ช่วง ดูตัวอย่างใหม่ของ FIFA นะครับ มา เริ่มมาก็ไม่มีอะไรครับ เป็นรูปเอ็มบัปเป้ นี่ครับ เป็นการแนะนำเรื่องของ Hyper Motion Technology มาใหม่นะครับ ตอนนี้ก็เอานักเอาผู้เล่นมาสวม F เนี่ยครับ มาหม่งมาอะไรสักอย่าง ตอนนี้เนี่ยก็คือเป็น engine ที่ถูกใช้งานโดยนักเตะเดียวด้วยนะครับ นี่อันนี้เป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ มาติดเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ติดเทคโนโลยีเข้าไปที่ตัวนะครับ เอาละ แล้วก็ โหตาผมเวียนหัวมากแล้วจริง นะก็นี่ครับ มีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยนะตอนเลี้ยง แต่เดี๋ยวเราจะไปแปลในเว็บให้ฟังอีกทีครับ กล้องมันสั่นมากเลยครับพี่เอมันจะอ้วกครับ นี่เอ็มบัปเป้มีข้อมูลบอกนะครับ อันนี้เอ็มบัปเป้เป็นคนมาใส่ motion เองกับแก๊งปารีสแซงต์แชร์แมงนะ อันนี้แก๊งมาดริดครับ นี่ตอนจับบอลก็จะมีข้อมูลต่างๆ ที่นักเตะจริงเป็นคนใส่ครับ เห็นนะ ทางด้านขวาล่างมีข้อมูลจาก Hyper Motion เหมือนกันครับ นี่ครับ ตานักเตะจะเป็นมองลูกบอลนะครับ แล้วก็ลูกบอลเคลื่อนก็ถูกจับเอาไว้ด้วย นี่ก็เป็นเอ็มบัปเป้ ซอนฮึงมินก็มาร่วมใส่ด้วยครับ เอ็มบัปเป้ใช้เดอะบิดอีกแล้วเหรอ ภาคหน้าเดอะบิดยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า นี่ครับเบนิซิอุสทุกคนมาใส่จริงๆนะแต่ไม่รู้ว่าจะมีใส่กันกี่คนนะ ก็มีแน่ๆคือมาดริดลิเวอร์พูลปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ครับ ซอนก็มาด้วยอาราบ้าก็มา มากันหมดเลย นะครับ แล้วไงต่อครับ เอาละครับมาดูกันต่อนะว่าเราเห็นอะไรจากไอตัวอย่างเมื่อกี้บ้าง นะครับ อันนี้นะครับเริ่มต้นมาก็เป็นรูป เอ็มบัปเป้เนี่ยกำลังแบบว่า ถือลูกบอลมาไม่ใช่บัปเป้ อันนี้น่าจะเป็นอ่าใช่บัปเป้ แล้วก็มีแก๊งปารีสแซงต์แชร์แมงใส่หมวกเทคโนโลยีของอ่า Hyper Motion นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ อันนี้มันเขียนไว้ด้านล่างว่า อันนี้นะคือ เป็นบอลจริง footage นะครับ จะไม่ได้ใช้ในเกมนะครับ ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับในเกมนะครับ ไอไอข้อมูลทำมาเท่ๆเฉยๆนะครับ ก็ เนี่ยครับอาราบ้าก็เพิ่งมาก็เดินมาไม่ใช่ป๊อกมานะเมื่อกี้มีคนดูแซวป๊อกมามา ซึ่ง อันเนี้ยคือ จังหวะที่เขาอัดนะครับ จังหวะที่เขาอัด แต่คือผมไม่อยากเปิดค้างนานเพราะผมจะอ้วกครับ ผมจะอ้วกเนี่ยครับ เขาบอกว่า เกม Engine เนี่ยก็ถูกดัดแปลงโดย Hypermotion Technology นะครับ ตอนนี้เป็นเรอัลมาดริด ซึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปได้อีกนะครับ เนี่ยฮะแล้วก็ในเกมก็เป็นรูปอาราบ้าใส่ชุดจริงๆ ตอนแรกเป็นรูปอาราบ้าใส่หมวกหมวกเสร็จแล้วก็จับอาราบ้าเนี่ยเข้าไปเป็น เอ ไอ ในตัวละครจริงๆนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนมีหันไปหันมาด้วยสังเกตว่า เพราะว่าเดี๋ยวตัวละครในเกมมันจะมีหันไปมองนู่นนี่นั่นเนี่ย ซึ่งเทนเนี่ยทุกคนรู้ดีว่าเทนเนี่ยมันเล่นเกมฟีฟ่าเก่งอยู่นะ เทนมันเล่นเกมฟีฟ่าเก่งอยู่ เพราะฉะนั้น อันเนี้ยเทนมันน่าจะให้ความร่วมมือได้ดีครับ ซึ่งก็เนี่ยพอเทนโยนเสร็จก็ Hypermotion ก็จับ จับจังหวะแล้วก็เข้าไปเป็นจังหวะท่าโยนท่าอะไรในเกม ซึ่ง อี เอ มันคงเตรียมการบ้านมาแล้วว่า จะ โยนเนี่ยนะ มีท่าประมาณกี่ท่าดังนี้นะ แล้วก็เอาท่าของคนนู้นคนนี้มาใช้หรือเปล่า ไม่รู้ว่า อี เอ ทำละเอียดแค่ไหนนะครับ แต่ว่าเนี่ยฮะ คือมันเอาฉากที่ตัวเองเป็นคนทำท่าต่างๆนะ แล้วก็เดี๋ยวภาพก็จะตัดไปในเกมถูกไหม อันนี้เบียดเป็นการโชว์ physical โดย Hypermotion แล้วก็ภาพก็ตัดมาเป็นเนี่ยครับ จ่ายพลิก เลี้ยงยิงนะ แต่ผมจะอ้วกมากเลยครับ อันนี้เป็นพูลิสิกนะ ซึ่งก็มีรอยสักแล้วนะ แล้วเนี่ยก็เปิดถุงแก๊งปารีสแซงต์แชร์แมงบ้างนะครับ ก็ มาเซโลก็มานะครับ มามาหมดเลยนะทั้งทีม น่าจะลงทุนไปเยอะอยู่นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ มันก็เป็นให้นักเตะมาเลี้ยงท่าต่างๆ ที่จะมีในเกม แล้วก็ เดี๋ยวภาพก็จะตัดเข้าไปใช้ในเกม แต่คืออันนี้มันแค่น่าจะทำเพื่อโฆษณาครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะใช้อะไรได้อีก อันนี้มันเป็นตัวอย่างแรกนะครับ ซึ่งยิ่งดูก็ยิ่งเวียนหัวนะครับ ดูแทบไม่ทัน แต่ว่า ถ้าลงทุนได้ขนาดนี้เนี่ย ผมว่าขอดีๆเลย แต่ว่าถ้าถ้าที่เห็นจังหวะนี้นะครับ ผมว่าคนดูทุกคนก็คงรู้ มันมีคนถามผมเยอะมากว่า เออถ้าแตะลอดแตะอ้อมเนี่ย โดน nerf ไหมพี่ภาคหน้า ตอบยังไม่ได้ แต่ภาพที่เห็นคือ อี เอ มันเอามานำเสนอ เป็นรูปบัปเป้แตะอ้อมเดอะบิดแล้วยิงนะครับ ซึ่งก็แปลว่างามไส้อาจจะยังใช้อยู่นะครับ อาจจะยังใช้กันอยู่นะ ส่วนอันอื่นๆก็ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไร แค่เป็นเกี่ยวกับ Hypermotion Technology แล้วทีเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีคำอธิบายในเว็บต่อไป ก็มาดูว่าจะยังไงนะครับ จะมาดูว่ายังไง ซึ่ง เริ่มให้ pre-order แล้วนะครับ เริ่มจะให้ pre-order แล้ว อี พี สอง เดี๋ยวจะมาอีกทีหลังนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูราคาอีกที เดี๋ยวผมจะพาไปดูในเว็บนะทุกคน